อ,อุบาสิกาแก่ทุกทุกทนสําหรับในวันนี้เราจะได้มาทําความรู้จักวัฒนธรรมชาพุทธกันสักนิดหนึ่งที่ว่าเรื่องระเบียบแบบแผนในการดําเนินชีวิตโดยใส่คุณธรรมตามบทฝึกปฏิบัติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาเป็นแนวทางพูดง่ายๆว่าเป็นการนําเอาคุณธรรมต่างๆที่มีอยู่ในพระพุทธศาสนาแปลมาเป็นบทฝึกที่นํามาใช้ในชีวิตประจําวันเพื่อการเพิ่มพูน ลักษณะนิสัยและคุณธรรมภายในตัวของเราในการดําเนินชีวิตนี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้หลักหรือว่างานที่ต้องทําอยู่มีสามอย่างด้วยกันอย่างแรกคืองานเรื่องของการพัฒนาเกี่ยวกับอาชีพอันที่2เป็นเรื่องของงานในการพัฒนานิสัยอันที่สาเป็นเรื่องของงานในการเจริญบําเพ็ญเพียรสมาธิภาวนาซึ่งคนส่วนใหญ่ในโลกจะมุ่งเน้นในเรื่องของงานทางด้านการพัฒนาอาชีพมุ่งเน้นอของการสแสวงหาปัจจัย4ี่เครื่องปรปโภคบริโภค แต่เรื่องงานของการพัฒนานิสัยกับงานของการพัฒนาทางด้านจิตใจโดยอาศัยการเจริญสมาธิภาวานานั้นเป็นเรื่องที่ให้ความสําคัญกันค่อนข้างน้อยเป็นเหตุให้งานที่ทําเกิดผลอย่างไม่บริบูรณ์หรือเผดผลได้อย่างไม่เต็มที่เพราะฉะนั้นในการทํางานให้ครบทั้ง3มประการข้างต้นเนี่ยจึงมีความสําคัญโดยเฉพาะงานในการพัฒนานิสัยและในการฝึกปฏิบัติเพื่อการพัฒนาจิตใจให้สูงส่งเป็นส่วนที่มีความสําคัญ ในการยกระดับวิถีชีวิตให้มีความสุขและเป็นวิถีชีวิตที่เต็มไปด้วยคุณธรรมพ่อพูนิสัยที่ดีงามทีม่เกิดขึ้นได้สำหรับขั้นตอนในการพัฒนานิสัยหนุวยคุณธรรมนั้นแนวทางในการพัฒนาเนี่ยมีขั้นตอนหลักๆอยู่8ขั้นตอนในการขั้นตอนแรกเนี่ยเป็นเรื่องของการพัฒนาในเรื่องของวินัยส่วนตัวเป็นเรื่องของความรับผิดชอบเป็นเรื่องของวินัยในการตรงต่อเวลา ขั้นตอนที่2คือการฝึกดูแลตัวเองเป็นเรื่องของการดูแลรักษาสุขภาพร่างกายการฝึกวรทยบทต่างๆเป็นเรื่องของการอาบน้ำอาบท่านะซึ่งเป็นเรื่องที่มีความสําคัญนะต่อไปขั้นตอนที่3เป็นเรื่องของการดูแลสมบัติตัวเองคือพูดง่ายว่านอกจากการดูแลร่างกายให้ดีแล้วต้องคอยดูแลสมบัติเป็นของส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่การจัดเก็บให้เรียบร้อยให้ดูดีหยิบก็ง่ายหายก็รู้นะ ขั้นตอนที่4เป็นเรื่องของการฝึกดูแลพัฒนาสมบัติของส่วนรวมขั้นตอนที่5เป็นเรื่องของการที่ต้องไปอยู่ในสังคมและเราจะต้องเป็นสังคมชาวพุทธปเ, Over? เป็นเรื่องของการดูเป็นเรื่องของการลุกนั่งกราบไหว้ทำเนียมปฏิบัติในการถวายสังฆทานในการกรวดน้ําในการถวายประจัยทยรธมต่างๆ,างๆแก่คณะพระภิสุสงฆ์เป็นที่เป็นเรื่องที่เราจะต้องฝึกปฏิบัติขั้นตอนที่6เป็นเรื่องของการฝึก รักษาวินัยของส่วนรวมเป็นเรื่องของการที่คนหลายๆคนมาอยู่รวมกันจะต้องมีการปฏิบัติตามหลักปฏิบัติที่เป็นของส่วน,วนรวมเพื่อให้เปิดความเรียบร้อยดีงามและเกิดการอยู่ร่วมกันอย่างเป็นหาสุขขั้นตอนที่เจ็ดเป็นเรื่องของการศึกษาธรรมะและประพฤติปฏิบัติธรรมซึ่งถือว่าเป็นเป็นเรื่องที่มีความสําคัญคือเป็นเรื่องนี้ว่าเอาธรรมะที่เราได้ศึกษาเรียนรู้นํามาสู่การประพฤติปฏิบัติในชีวิตประจำวัน ขั้นตอนสุดท้ายคือการปลูกฝังเป้าหมายชีวิตให้มั่นคงหู้ืพูด,พดง่ายๆว่าให้เรารู้ว่าเราเกิดมาเพื่ออะไรเราควรจะดนในชีวิตไปในทิศทางอะไรอันนี้คือขั้นตอนในการฝึกพัฒนาตามแบบแผนของวัฒนธร,รรมชาวพุทธที่เราทุกคนได้ควรฝึกปฏิบัติบทฝึกที่เรานํามาใช้เป็นมาตรฐานหรือเป็นแม่แบบในการฝึกวัฒนธรรมชาวพุทธล้วนได้มาจากพระวินัยปิฎกซึ่งถือว่าเป็นหลัก ปฏิบัติที่สําคัญของพระภิษุในพระพุทธศาสนาเป็นบทขัดเกลาในเรื่องของร่างกายและจิตใจให้มีความพร้อมกับการที่จะป,ะปฏิบัติธรรมเบื้องสูงยิ่งขึ้นไปเรียกง่ายๆว่าอาศัยพระธรรมอาศัยพระวิัยพระภิษุซึ่งบวชมาจากต่างถิน่นจากที่จากครอบครัวจากความเป็นอยู่เมื่อได้เข้ามาบวชในพระพุทธศาสนาก็ด้ดยอาศัยพระธรรมวิัยนี้เปรียบเสมือนกับดอกไม้ ที่กระจัดกระจายอยู่ตามที่ต่างๆเมื่อนำมาเรียงร้อยด้วยพระธรรมวินัยก็เกิดความงดงามกลายเป็นพวงมาลัยนำมาซึ่งความสวยงามได้เพราะฉะนั้นเนี่ยพระวินัยจึงเป็นบทฝึกมาตรฐานที่เรานํานำมาใช้ในการเป็นบทเรียนในการพัฒนาซึ่งในช่วงโอกาสนี้นะว่าเป็นโอกาสดีที่มีโครงการบทวัสิกาแก้วซึ่งคุณครูแม่ใหญ่และทางคณะกรรมการผู้บริหารการอบรมได้นำเอา วิชาว,วัฒนธรรมชาวพุทธเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของการฝึกอบรมเพื่อการพัฒนานิสัยที่ดีงามให้เกิดขึ้นกับอุบาสิกาแก้วทุกๆคนพูดง่ายๆว่าพอบวชแล้วนอกจากจิตใจที่ได้รับการฝึกฝนจากการปฏิบัติภาวนาแล้วในส่วนทางด้านร่างกายได้รับการฝึกปฏิบัติกริยามารยาทวัฒนธรรมต่างๆจนกระทั่งเป็นผู้ที่งดงามทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจ